เวลาจะมีประจำเดือนจะน้ำหนักขึ้น หน้าอกโตขึ้น สิวขึ้นจะรักษาอย่างไรดีค่ะ อายุ 29 ค่ะตอนนี้
29 แล้วก็มีประจำเดือนมาหลายปีแล้วเนาะ
29 แล้ว อืมใช่ค่ะ
ก็ อาการที่บอกมาเป็นอาการของช่วงก่อนมีประจำเดือนที่เจอได้ในผู้หญิงหลายคนนะคะ โดยเฉพาะสิวบริเวณช่วงคางแล้วมันก็จะเม็ดใหญ่ๆหน่อย เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนก่อนที่
อืม
มดลูกเยื่อบุมดลูกอะมันจะลอกตัวลงมานะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาการเหล่านี้มันก็ อาจจะดีขึ้นหรือว่าเบาบางลงในกลุ่มคนที่เราพบว่า ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
อา
ช่วยได้เพราะว่าช่วยได้เลยรวมทั้งลดเรื่องอาการปวดประจำเดือนด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่มคนที่หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดรสเค็มแล้วก็พวกน้ำตาลขาวอะ
อืม ค่ะ
refined sugar พวกน้ำเชื่อมทั้งหลายนะคะ แล้วพบว่าพอลดในกลุ่มนี้เนี่ยก็อาการช่วงก่อนมีประจำเดือนที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็ ลดลงหรือว่าเบาบางลงได้ในบางคน แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเยอะมากจนกระทั่งแบบโอ้โหสิวมันแบบพอหายปุ๊บก็เป็นอีกจนหน้ามันแบบไม่สวยเลยกังวลมาก
อืมๆ
แล้วก็อาการแพ้ตึงเต้านมมันปวดมากต้องกินยาแก้ปวดทุกเดือนปวดท้องเยอะมากหน้าซีดเป็นลมอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะไปลองปรึกษาคุณหมอสูตินรีแพทย์ดูได้ คือถ้าอาการมันเป็นเยอะมาก แล้วก็ปวดท้องแบบหนักหน่วงมากจนน่าสงสัยว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหาเยื่อบุมดลูกงอกผิดที่ที่เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม
endometriosis หรือภาษาทั่วไปชอบเรียกกันว่าช็อกโกแลตซิสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีเป็นพวกติ่งเนื้อทำให้ฮอร์โมนผู้หญิงมันทำงานเยอะผิดปกติเนี่ยก็สามารถรักษาได้ถ้าไม่ได้มีข้อห้ามอะไรง่ายที่สุดก็คือเขาก็อาจจะให้การรักษาโดยการให้ทานยาคุมกำเนิด
อืม ค่ะ
เพื่อที่ว่าแทนที่ฮอร์โมนมันจะสวิงขึ้นสวิงลงจนมีอาการอย่างที่น้องเขาเป็นอยู่แบบเยอะๆจนโอ้โหหน้ามันเป็นสิวหลุมสิวเต็มไปหมดเนี่ย
อือๆๆๆ
พอฮอร์โมนมันกลับมาสมดุลด้วยการใช้ ยาคุมกำเนิดเพราะว่ายาคุมกำเนิดมันก็จะคุมระดับฮอร์โมนในร่างกายเราเลยว่าช่วงนี้เลเวลเท่านี้ช่วงก่อนรอบเดือนมาเลเวลเท่านี้นะคะมันก็จะไม่สวิงขึ้นสวิงลงมากเหมือนกับการผลิตเองตามธรรมชาติในกลุ่มนี้ก็พบว่าปัญหาสิวก็มักจะลดลง
ค่ะ
รักคืออะไร